เอาละไอ้เหี้ยเอ้ยอัดถูกสักรอบได้ไหม ขอถูกสักรอบ ช่างมันหลังกล้องหลังก็ได้มันชัดดีสวัสดีครับทุกคนใช่นะฮะเมื่อกี้เป็นการคุยกับตัวเองที่ไม่ได้อยากคุยให้คนดูเห็นแต่มันก็เป็นธรรมชาติของเราอยู่แล้วสังเกตเสื้อผมไหมฮะ เห็นไหมเสื้อปกตินะ เห็นไหม เฮ้ยแต่ผมชอบนะผมจะไม่ทิ้งอ่ะผมจะไม่ทิ้งผมจะใส่ไว้ข้างนอกดู ดูข้างหลังดูข้างหลัง เย็ดขี้โคตรเท่เลย ไม่รู้เห็นหรือเปล่าไม่รู้ แต่ที่แน่ๆบนหัวแน่ๆใช่ เออใส่อย่างนี้ก็ได้มันมันมันเท่ดิมันมันใส่อย่างนี้ก็ได้นึกออกไหมมันมันสวยอ่ะ อ่าใช่นะฮะ โอเคแค่นี้แหละ bye bye good night จริงๆคลิปนี้จะทำเป็นคลิป good night นะแต่ผมว่ามันได้คอนเทนต์ลงคลิปแล้ว ถามว่าดูอะไรดูข้างหลังมันเป็นกระจกสะท้อนให้เห็นว่าแบบตัวเองกำลังพูดอะไร ใช่ อู้หูบ๊ายบาย เอาเต็งเอาตรงก่อนไปไม่ได้ตั้งใจทำคอนเทนต์นะมันเป็นจริงๆ พอละ